สวัสดีครับนี่มาพบกับ rov แล้ว นี่ก็ skin ใหม่เมื่อหลายวันเลย โอ้โห ไม่ได้ลงคลิปเลย ก็เดี๋ยวมาลง ว่าตัดอะไรต่ออะไร ก็มีกิจกรรมใหม่อีกแล้วนะ กิจกรรมโห skin หลอกให้รัก โอ้โหเหลือ300 บาท ถึงวันที่ 2 <coughs> 15ก็ ช่วงไอ้นี่อยู่ดี โอ้พเนจรมาอีกแล้ว101การันตี <coughs> skin 2ถึงวันที่ 5โอ้3 วันเองนะเนี่ย โอ้โหทั้งหมดอีกแล้ว นี่โอ้โหเยอะมากเลยนะ โอกาส skin โอ้โหมันยัง skin ยังเยอะเลย ในวรพานนะมั้งอ่ะ นี่จอมยุทธอีกแล้วนะ นี่เป็น หน้าปกใหม่ สวยเยอะเลยอะ บัตเตอร์ไฟนี่ไง ฟลอเรนติโน่ ตัวเหมือนเดิมเลย นี่ ย้อนยุคย้อนยุค
Flying dragon in the sky.
ผมมีอย่างนี้ด้วยกินแนะนำ เอ้ยสินค้าแนะนำเนี่ยมีอย่างนี้ด้วย มีแล้วผมมีแล้วได้ฟรีมา ผมได้ฟรีไม่เฉย นี่ก็ได้ฟรีมา <coughs> แล้วโหลดแพทไม่เสร็จเลย เลยไม่ลง <coughs> มีให้เล่นมีกิจกรรมเยอะนะ1 บาท 401ไม่มีอะไร ไอ้ดูกิจกรรมว่ามันมีอะไรไหม มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้เยอะเนี่ย มีภูมิ ชนภูมิแดนมังกร สำรวจแดนมังกรคำอธิษฐาน เทพมังกร skin ฟรีชวนเพื่อนปีมังกร แล้วก็แกรก skin ฟรีมีเอฟเฟกต์ ฝนอังเปา แล้วก็ login 10 วัน รับ skin ใครเนี่ยนี่นะรับ skin กันวันที่10วันเสาร์ ลงวันเสาร์10โหได้ของมาเต็มเลยเนี่ย กิจกรรมแดนมังกรเนี่ยเต็มเลย นี่สุดท้ายจะเป็นอันสุดท้ายจะเป็น skin ฟรีของฟรีอีกแล้วมานั่งทำอีกแล้วอ่ะของฟรี นี่ผมไม่ได้หาอะไรเล่นๆเลยเนี่ยโอ้โหเสียดายมาก ไปที่ทางไหนเนี่ย20 โอ้เลือกทิศทางได้ วันก็มีนะอยากได้เงินนะ <laughs> อยากได้เงินอย่างเดียวเลยไม่อยากได้อะไรเลยอยากได้เงิน โอเคต้องเล่นโอ้โหผมไม่ได้เล่นเลยนะ ไม่ว่างเล่นจริง ออกอินตรงเนี้ย เมื่อวานยังคาด มีไม่ค่อยเยอะนะ วาร์ป ยังเหลืออยู่เลยวาร์ป โอ้โห แบบมีเยอะเลยนะ ก็มีกิจกรรมหรือใครชอบกิจกรรมไหนก็ไปเติมไปอะไรได้นะ ว่าก็น่าจะมีคุ้มอยู่ ช่วงไอเทมมาดูไอเทมด้วยว่ามีอะไรมั่ง ไม่น่าจะมีกล่องดีๆมานะนี่ไง มีลิงครับลิง เหมือนเดิมมะเนี่ย <coughs> ไม่มีอะไรใหม่เลย มีปกใหม่แล้วก็กิจกรรมใหม่นี่กิจกรรมคนจีน แต่มังกรก็ไปติดตามได้ให้ไปติดตามในเพจ มีกิจกรรมมาไหนได้ก็ ฝากเล่นแดนมังกรด้วย ก็แค่นี้นะกิจกรรมแดนมังกร ก็ตามนี้เลยตารางแล้วเดี๋ยวเรามันเล่นกัน <coughs> ก็มีแค่นี้แหละทั้งหมดกิจกรรมเมื่อวันที่18 <coughs> 18เดือน2 31เดือน2อู้มันให้เดือนหนึ่งเลย โอเคน่าจะทันอยู่ถ้าใครไม่ใครให้เห็นนี่ก็ น่าจะทันอยู่แต่ถ้าใครยังไม่เห็นเอาโหอีกหลายวันก็ลืมไง ไม่ค่อยเล่นก็ ฝากไปเล่นด้วยกิจกรรมอื่นๆหรือ <coughs> อะไรด้วยนะโอ้มีแต่กินเหล่าเทพ ถ้าสมสกิน เหล่าทวยเทพ นี่โอ้น้องน่ารักมากเลย สวยนะเนี่ย <laughs> นี่แต่นี่ <coughs> อันนี้สวยกว่า ไปพบกับ น่าสนใจมาก อ๋อนี่คือคนนี้นี่นี่ไง เอาไปเก็บมาเหลืออีกสองตัวที่ยังไม่มา เป็นแบบ เรียกว่าอะไรนะ หลบไปก่อน <laughs> สะพายที่หลังสะพายที่หลังก็ไม่รู้เรียกก็อันนี้ก็มีแค่นี้นะครับฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับบ๊ายบาย